แล้วฉันก็เดินไป
อ๋อลืมไป สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่รักทุกทุกท่าน วันนี้รายการเรื่องเล่าเข้าแลบแบบฉบับพิเศษ มีแนวคิดในการจะมา Presentation Physical Laboratory ค่ะ ในห้องนี้นะคะ จะมีพี่ที่เป็นผู้ที่เป็นความเชี่ยวชาญอยู่ในห้องค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นใคร ตามไปดูกันเลยค่ะนี้เขาเท่านั้น เอ่อคุณพี่คะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ก๊อฟทำแลบกับอาจารย์อะไรเหรอคะ
ทำแลบเกี่ยวกับทำแลบกับอาจารย์พสิทธิ์อัครพานุรัตน์นะครับ
อ๋ออาจารย์พสิทธิ์นะคะ
ครับผม
ก็คือพี่ก๊อฟทำเกี่ยวกับอะไรบ้างคะแลบของพี่
ก็ งานวิจัยที่ทำนะครับ ก็จะเป็นในหัวข้อหลักๆก่อนก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ พลังงานทางเลือกนะครับ เสร็จแล้วพลังงานทางเลือกก็จะมีหลายแบบ พลังงานทางเลือกที่เราสนใจใน lab เนี่ยนะครับในงานวิจัยนะครับ ก็จะเป็นพลังงานเกี่ยวกับพลังงานไฮโดรเจน พลังงานจากไฮโดรเจนครับส่วนที่เราต้องการจะพัฒนาก็คือเกี่ยวกับการ เก็บเก็บกักไฮโดรเจนไว้นะครับหรือ hydrogen storage นะครับ ซึ่งวิธีที่เราใช้พัฒนาเนี่ยก็จะเกี่ยวกับการใช้สิ่งที่เรียกว่าเป็น metal organic framework เป็นวัสดุรูพรุนนะครับในการพัฒนาคุณสมบัติของระบบกักเก็บไฮโดรเจนนะครับ
อืมค่ะ แล้วอย่างนี้แน่นอนมันมีไฮโดรเจนด้วยค่ะพี่ อุปกรณ์ที่เราใช้มันมีอะไรบ้างอะ
อ่ะทีนี้เราไปดูสถานที่จริงกันเลยดีกว่าครับ เพื่อที่จะได้เห็นภาพกันครับ ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศในห้องปฏิบัติการนะครับทีนี้อุปกรณ์อย่างแรกที่เราจะให้ดูกันนะครับ ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการสังเคราะห์ตัว Metal Organic Framework นะครับ ก็จะเราจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับช่วยก็คือตัวนี้เนี่ยจะเป็น Solvothermal Reactor นะครับ ก็คือตามชื่อก็คือ Solvo กับ Thermal ก็คือใช้ Solvent แล้วก็มีอุณหภูมิสูงใน Reactor ปิด ฉะนั้นเนี่ยปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็จะมีเกี่ยวกับมีความดันเข้ามาช่วยในการทำให้เกิด ผลิตภัณฑ์ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะสามารถอาจจะใช้เวลาน้อยลงด้วยนะครับ ต่อไปเราจะไปดูอุปกรณ์ชิ้นต่อไปกันครับ
โอ๊ยเหยียบเต็มไปหมด โอ้พระเจ้าเครื่องมือซับซ้อนมันอะไรกันเนี่ย โอ้ป้าจริงฉันไม่รู้จักเลย
ทีนี้ตัวนี้ถ้าเรียกชื่อเต็มๆมานะครับว่าเป็น Double Manifold Vacuum Line นะครับ เอาภาษาคนรู้เรื่องรู้เรื่องนะครับ ก็คือมันจะมีท่ออยู่ท่อหนึ่งที่เป็นท่อสำหรับ vacuum นะครับ แล้วก็อีกท่อหนึ่งเนี่ยเป็นท่อสำหรับ inert gas ยกตัวอย่างเช่นอาร์กอนนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยเราจะเอาไว้ใช้สำหรับว่าเวลาเราต้องการที่จะ หนึ่งต้องการที่จะ dry สาร หรือว่า สอง ต้องการที่จะทำทำปฏิกิริยาในภายใต้บรรยากาศของอาร์กอนนะครับ เราก็จะใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ
แล้ว งานวิจัยที่พี่บอกหนูเมื่อกี้
อ่า
อ่ะเราจะมาเชื่อมโยงยังไงกับเครื่องนี้
มันใช้มันใช้ยังไงในงานใช่ไหมครับก็คือว่า
ใช่ค่ะ
เอ่อเวลาเราสังเคราะห์สารมาเนี่ย สารมันจะมี solvent ที่อยู่อยู่ในโครงสร้าง coordinate อยู่ในอยู่ในโมเลกุลของมันครับ สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการจะกำจัด solvent ที่ coordinate ตรงนั้นออก เราก็จะทำการ ให้ความร้อนภายใต้การ ภายใต้ vacuum ก็คือทั้งทั้ง heat แล้วก็ทั้ง ดูดออกไปด้วย เพื่อที่ให้ solvent ในนั้นเนี่ยออกไปให้หมด แล้วก็เราก็จะได้สารที่มีรูพรุนมากขึ้น
ท้ายแล้วก็พี่สุดท้ายแล้วอยากจะรู้ว่าที่พี่ทำมาทั้งหมดเนี่ย
เออ
มันมีประโยชน์ยังไงคะ
มีประโยชน์ต่อมนุษยชาติยังไงใช่ไหมครับอันดับแรกเรามองก็คือว่า
ใช่
งานวิจัยนี้เป็นงานเกี่ยวกับพลังงานทางเลือกนะครับ ก็คือมันก็มีพลังงานทางเลือกชนิดใหม่ๆเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วต่างประเทศเขาก็วิจัยวิจัยกัน ทีนี้เนี่ยเหมือนกับคือถ้าเราไม่ทำงานวิจัยเพื่อที่จะตามเขาให้ทัน อันดับแรกเลยเราตามเขาไม่ทันเนี่ย เราก็จะไม่เอาไม่สามารถเอาเทคโนโลยีนั้นมาใช้ได้นะครับ ฉะนั้นเป้าหมายของเราเนี่ยอันดับแรกคือเราต้องตามเทคโนโลยีเขาให้ทัน เสร็จแล้วอันดับที่สองก็คือเอามาประยุกต์เพื่อให้สามารถเข้ากับ เทคโนโลยีปัจจุบันที่เรามีอยู่เพื่อให้เราสามารถเอาเทคโนโลยีนี้เนี่ยทำให้มันใช้เป็นพลังงานทางเลือกอีกอันหนึ่งได้จริงๆนะครับ
เป็นสิ่งที่ประเทศไทยเราต้องการมากเลยนะคะตอนนี้ก็ในเรื่องของพลังงานทดแทนนะคะก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ก๊อฟมากๆนะคะที่เสียสละเวลามาให้ประโยชน์กับพวกเราในวันนี้นะคะ
ครับ ยินดีครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เชิญชั้น หก นะครับ ห้อง สี่หกศูนย์เจ็ด เอ นะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับการเล่นของเราแล้วนะคะ โอ้พระเจ้าพี่มีเหงื่อฉันเหรอ ร้อนค่ะขอวันนี้ขอกลับก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ